ชีวิตทรุดลงเพราะเจ้ากรรมนายเวร แต่ความจริงแล้วคำว่าเจ้ากรรมนายเวรบอกเป็นเฉพาะตัวเฉพาะตนนะคะเป็นคำเฉพาะตัวเฉพาะตนของคนที่อยากจะอุทิศบุญให้ ถ้ามีกรรมมีเวรอะไรก็มาเอาไปให้หมดตรงนี้ไม่ให้พูด ตรงนี้ไม่ให้พูดนะคะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตชาติและชาติปัจจุบันได้รับบุญด้วยอันนี้ไม่ให้พูด ต้องเปลี่ยน คำพูดใหม่เป็น ถ้าข้าพเจ้าเคยสร้างเวรไว้กับผู้ใด สร้างกรรมไว้กับผู้ใด ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีส่วนในบุญกุศลและจงงดเว้นจากการจองเวร เปลี่ยนเป็นคำพูดนี้นะคะ ถ้าคำว่าเจ้ากรรมนายเวรมันจะอยู่กับชีวิตเราตลอดชีวิต จนชีวิตเราหมดไป อาจจะต่อไปถึงชาติหน้านะคะอาจจะต่อไปถึงชาติหน้า กรรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากบางคนนะคะ สามีภรรยา จับวัวนะคะมาเทียมเกวียน แล้วก็ให้ลากของไป ให้ลากของไป แล้วก็อยู่บนความทุกข์ ของวัวนั้น หรือไม่ก็อาจนะคะหรือไม่ก็อาจมีพนันนะคะ ให้วัวนั้นนะลากเกวียนไป ใครจะถึงเส้นชัยก่อนมีการพนันกันกรรมตรงนี้ส่งผลมา ให้มีร่างกายติดกัน เข้าใจไหมคะกรรมตรงนี้ส่งผลมาให้สามีภรรยาคู่นี้เกิดใหม่มีร่างกายติดกัน แม่ชีไม่ได้ให้ร้ายนะคะแม่ชีไม่ได้ให้ร้ายแต่แม่ชีเคยนั่งแล้วหาเหตุผล ของความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับแฝด ที่มีร่างกายติดกัน คนที่ชอบนะคะคนที่ชอบ ทรมานสัตว์ นะคะชอบทรมานสัตว์ ชอบทรมานสัตว์ด้วยการจับผูกติดกันไว้ มัดติดกันไว้ มัดปูนะคะ มัดปู ปูทะเลนะคะ สัตว์ทะเลเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งคือ จะเป็นกุ้งก็ดีจะเป็นหอยก็ดีจะเป็นปลาก็ดี ถ้าเกิดไม่ได้แช่น้ำแข็งไว้นะคะถ้าไม่ได้แช่น้ำแข็งไว้เราจะไม่ได้กินเนื้อของมันเลย เพราะเนื้อมันจะละลายเป็นน้ำหมด ปูก็เหมือนกันนะคะปู พอจับมัดไว้แล้วเวลากินต้องกินตอน ต้องต้มตอนเขาเป็นๆนะคะเนื้อเขาถึงจะแน่น สภาวะธรรมส่งผลให้แม่ชีเห็น ร่างกายของมนุษย์ ที่เกิดมา แม่เขาเป็นคนที่มัดปูขาย มีคนเอาปูมาส่งแล้วมัดปูขายสามีหาปูแล้วมัดปูขาย มัดแล้ววางรวมกันรวมกันรวมกัน แล้วก็ตั้งท้อง พอท้องขึ้นมา ในท้องท้องใหญ่มากค่ะ ท้องใหญ่มาก แล้วช่วงที่เขาคลอด หมอตำแยบอกแฝดน้ำ แฝดน้ำแล้วลูกออกมานะคะ เป็นเด็กอาการครบ32แต่ผิดปกติ แขนงอเข้างี้ค่ะ ขาก็งอเข้าแล้วเดินไม่ได้เดินลักษณะปู คือลักษณะธรรมชาติของปูนะคะถ้าตายขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อมันจะเป็นน้ำ แล้วก็ส่งมาเป็นสภาวะธรรมตอนเกิดว่าเด็กคนนี้เกิดขึ้นพร้อมกับน้ำ นะคะแต่ถ้าเป็นเด็กแฝดก็จะมีสองขั้วใช่ไหมคะ อันนี้สองขั้วจริงแต่เป็นสองขั้วที่เป็นน้ำอันนี้กรรมทำให้เกิดนะคะเรียกว่าเกิดแต่กรรม พ่อแม่ทำอาชีพอะไรไว้ส่งผลมาเป็นโรคให้พ่อแม่ละอายเกรงกลัวต่อบาป แล้วชีวิตที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้น7 วันแล้วตายเลย กรรมตรงนี้ให้เห็นซ้ำซากนะคะว่าเนี่ยเด็กคนนี้พูดก็ไม่ได้ พูดไม่ได้เพราะว่าเป็นใบ้ หูก็ไม่ได้ยินไม่ พ่อแม่พูดอะไรก็ไม่ได้ยิน แล้วก็ มีสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับเขาคือ พอเขาเห็นนะคะเขาเห็น คนที่เขาถูกใจเขาก็จะเดินตาม ถามว่าคนนี้ทำกรรมอะไรไว้ถึงได้เกิดมาเป็นลักษณะนี้ความเวทนาของสัตว์เป็นอย่างไรเนี่ยมนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้นะคะแต่กรรมส่งผลมาทำให้มนุษย์สามารถรับรู้ถึงผลกรรมได้ว่านี่คือการประกอบ อาชีพที่ไม่ใช่สัมมาอาชีพ นะคะไม่ใช่สัมมาอาชีพ ถ้าเกิดเราไม่ทำบุญในพระพุทธศาสนาเราจะถ่ายบาปตรงนี้ได้อย่างไร การถ่ายบาปไม่ใช่ไปยืนตะโกนบอกว่าเราจะไม่ทำอีกเราทำผิดเรื่องนี้แล้วเราขอถ่ายบาปด้วยการเราพูดออกนี้ออกไปแล้วมันจะหมดกรรมไม่ใช่นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับหญิงหรือชายก็แล้วแต่ที่เป็นคู่แฝดล้วนเกิดจากกรรมทั้งสิ้น แล้วก็เราจะเห็นนะคะว่า คนที่ทำผิดศีล คบชู้กันนะคะคบชู้กันมีลักษณะที่มีตัวติดกันมากไม่สามารถผ่าออกจากกันได้เลย อันนี้พอมาเกิดใหม่ก็ให้ตัวติดกัน เพราะว่าตอนที่กำลังเป็นชู้กันแล้วถูกจับได้แล้วตายพร้อมกัน นะคะตายพร้อมกันลักษณะจิตที่มีความกำหนัดและมีตัณหาร่วมอยู่ด้วยทำให้เกิดพร้อมกันในลักษณะร่างกายติดกันเหมือนประจานความชั่ว เหมือนประจานความชั่ว ให้คนพบเห็นได้เกิดความเวทนา แล้วก็ ไม่มีอายุยืนนานเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผลบาปและผลกรรมที่ทำขึ้นคนที่เป็นพ่อแม่อาจจะเป็นคนที่ฆ่าเขาไว้ก็ได้แล้วมาเกิดใหม่ พอมาเกิดใหม่เกิดเป็นลูกที่เห็นแล้วต้องทุกขเวทนาจากการผิดศีลผิดธรรม ศีลห้าสำคัญมากข้อหนึ่งไม่มุ่งร้ายทำลายใคร นะคะคือ ไม่ค้าขายชีวิตใครนะข้อหนึ่งข้อสองไม่ลักทรัพย์นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของการทุจริตผิดศีลผิดธรรมถือว่าลักทรัพย์ค่ะ ข้อสามไม่ประพฤติผิดทางกาม ลูกใครหลานใครถ้าเขาไม่อนุญาตถือว่าประพฤติผิดทางกามนะคะพ่อแม่ไม่อนุญาตให้แต่งงานก็ถือว่าผิดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเป็นชู้เท่านั้น กฎหมายของไทยนะคะพระสังฆราชกับพระเจ้าแผ่นดินจะร่างกฎหมายมา แล้ววันหยุดของประเทศไทยวันหยุดของประเทศไทยในสมัยโบราณหยุดวันพระกับวันโกนนะคะ ให้ข้าราชการได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษแต่ด้วยอารยธรรมทางตะวันตกมานะคะ มามากก็เลยมีวันหยุดที่เหมือนกันคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ การเกิดมาเป็นชีวิตแล้วถ้าเรา ปล่อยให้สิ่งเสพติดยึดพื้นที่ในขันธ์ห้าของเราไป ถือว่าเป็นอัมพาตตั้งแต่ ต้องเรียกว่า หัวใจเป็นอัมพาตนะคะไม่ใช่เป็นอัมพาตทางร่างกาย จิตใจเป็นอัมพาตเพราะว่าปล่อยให้หมดไปกับ